ทำงานประจำก็เลี้ยงวัวได้ สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ วันนี้ผมจะพาท่านผู้ชมนะครับที่สนใจเลี้ยงวัวแต่ไม่มีเวลา หรือหลายคนหลายท่านอาจจะทำงานประจำเหมือนผมนะครับ แต่ว่าชอบในการเลี้ยงวัว วันนี้ผมจะพาไปดูว่าเราจะเลี้ยงวัวยังไง ในขณะที่เราก็มีงานประจำทำกันครับ ขณะนี้ก็เวลาประมาณ หกโมงนะครับ ผมก็ตื่นแต่เช้ารอให้มันสว่างนะครับ ก็ลงมาตรวจตาความเรียบร้อยของวัวที่ เอ่อล่ามไว้หลังบ้านนะครับ วันนี้เหลือวัวอยู่สองตัวนะครับ เมื่อวานก็แบ่งให้กับ เอ่อพี่เขาไปเลี้ยงตัวหนึ่งนะครับ ในราคามิตรภาพครับ ก็ซื้อมาขายไปในราคาที่เราซื้อมาไม่แพงก็ขายไม่แพงอะครับ ก็เป็น เอ่อ กิจกรรมของคนเลี้ยงวัวโดยทั่วไปนะครับ เช้ามาก็ไม่มีอะไรมากครับ เราก็มาตรวจตาดูวัวก่อนนะครับ ว่าเป็นยังไงบ้างนะครับ หูเขาเป็นยังไงนะครับ ความสะอาดของคอก อาหมอาหารนะครับ เป็นยังไง นี่ผมใส่อาหารทิ้งไว้ตั้งแต่เมื่อคืนก็ยังเหลืออยู่นะครับ เอ่อ ถ้าเขาหิวเขาก็จะกินเยอะนะครับ ช่วงเช้านี้หลังจากที่เราตรวจดูสภาพของวัว อาการของวัวว่าเป็นยังไงแล้ว ก็จะมาทำความสะอาดคอกวัวกันนะครับ ครับ เมื่อคืนที่น่านฝนตกนะครับ อ่า อย่างที่บอกแล้วพอเรามาดูรังอาหารดูอะไรก็ดูสภาพวัว ดูอาการของวัว แต่ละตัวเป็นไงบ้างนะครับ ไปจับดูหูดูอะไรมันครับ ก็เช็คดูนะครับ โอเค อาการปกติดีนะครับ เอ่อ ก็ตรวจดูอย่างนี้แหละครับ แล้วหลังจากนั้นก็จะมาทำความสะอาดคอกวัวนะครับครับ นอกจากนั้นนะครับ เราก็ต้องมาดูว่าขี้วัวเป็นยังไงบ้างนะครับ เมื่อคืนขี้เป็นไงนะครับ แล้วก็ต้องหมั่นตรวจดูนะครับ อ่า สภาพของการขับถ่ายเขาเป็นยังไง อ่า อันนี้ก็ปกติดีครับ นะครับ ขี้วัวก็ปกติดีนะครับ อ่า ตอนกลางคืนเขาก็จะขับถ่ายเรี่ยราดนะครับ นะครับ อันนี้ก็อีกกองหนึ่ง มันก็ปกติดีนะครับ ไม่มีเลือด ไม่มีมูกเลือดนะครับ เขาก็จะขับถ่ายเรี่ยราดอย่างนี้แหละครับ เพราะฉะนั้นเราก็จะต้องมาทำความสะอาดนะครับทำความสะอาดเก็บขี้วัวครับ เพราะว่าเราขายได้นะครับ อย่างเนี้ยของผมก็เอากองไว้ตรงนี้ ตักแล้วเอามากองกองตากไว้นะครับ ตากเสร็จก็กรอกใส่ถุงครับ อันนี้ก็ สี่ร้อย บาทแล้วนะครับ หกกระสอบครับ อันนี้แหละครับ ภารกิจของคนเลี้ยงวัวนะครับ ไม่มีอะไรมากครับ เก็บขี้วัวนะครับ ทำความสะอาดคอกวัว ครับ เห็นไหมครับ ก็เรียบร้อยประมาณนี้นะครับ ไม่มีอะไรยุ่งยากนะครับ หลังจากนั้นเราก็ไปเตรียมอาหารให้วัวกันครับ อ่า ของผมก็เช้านี้ก็เป็นข้าวโพดสับนะครับ ซึ่งผมได้สับไว้ก่อนแล้วนะครับ ผมก็สับไว้พอประมาณนะครับ สับไว้ตั้งแต่เช้าแล้วครับ ตั้งแต่ยังไม่สว่างนะครับ ครับ ก็ไม่มีอะไรมากเห็นไหมครับ เช้านี้ก็ให้อาหารวัวเป็นที่เรียบร้อยครับ อ่า แล้วก็ตรวจดูน้ำเป็นไงบ้างพอไหมสำหรับ เอ่อ เช้านี้นะครับ ก็ยังพออยู่นะครับ เห็นไหมครับ ไม่มีอะไรยุ่งยากครับท่านผู้ชมครับ คนทำงานประจำอย่างเราเราก็ทำได้นะครับ เราก็ต้องมีการบริหารจัดการ เห็นไหมครับ อ่า เชือกพันขา ยอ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  อ่า เห็นไหมครับ แล้วก็เตรียมประมาณนี้แหละครับ อาหารวัวตอนเช้านะครับ สำหรับผมเนี่ย ช่วงเช้าก็น่าจะมีแต่เพียงเท่านี้นะครับ ภารกิจผมในการเลี้ยงวัว เดี๋ยวตอนเที่ยงผมก็จะกลับมาบ้าน ให้ฟางเขากินเฉพาะตอนกลางวัน แล้วก็ให้น้ำเขาก็เท่านั้นแหละครับ แต่สำหรับพี่ๆท่านไหน เพื่อนๆท่านใดที่ ไม่ได้กลับมากินข้าวที่บ้านนะครับ ก็เอาฟาง เอ่อทิ้งไว้ให้เขาในรางอาหารทิ้งไว้เลยนะครับ แล้วก็ดูน้ำตรวจตาเรื่องน้ำให้เพียงพอก็ เป็นอันเรียบร้อยนะครับ ยังไง หวังว่าจะเป็นประโยชน์สำหรับพี่ๆน้องๆเพื่อนๆนะครับท่านผู้ชมที่ ทำงานประจำแล้วอยากเลี้ยงวัวนะครับ หวังว่าจะเป็นประโยชน์นะครับ ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องอาจารย์หนานต่อยด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีครับ